สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้อง พบกันทุกวันหยุดนะครับกับคอกของน้องแอดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม บ่เสียเวลาครับเดี๋ยวทักทายน้องแอดครับน้องแอดสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม นี่จัดชุดใหญ่เลย
แม่นครับจุดใหญ่ถึง
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
อนาคตพ่อพันธุ์แม่สาว แม่ท้องแม่ลูกแม่แยกลูก
แม่ลูก แม่แยกลูกก็มี
<laughs> แม่นครบเลยพี่
แม่ลูกที่สวยครบละ 10,000 กว่าบาทก็มี
ครับ ครับ
พิกัดบ้านไหนครับ
บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่
ครับผมช่องทางการติดต่อเบอร์
ครับ เบอร์ 0612281695ครับพี่
โทรเบอร์ไลน์อันเดียวกันเนาะ
ครับ ID ไลน์กับเบอร์นี้นะครับเฟซกับแอดธวัชชัย
Facebook แอดธวัชชัยหรือเข้ามาชมในของในฟาร์มเลยเนาะ
ครับ แม่นครับ
การรับประกันตำหนิก็ยาวนาน1 เดือนรับประกันตำหนิทุกแผลครับภายนอกภายใน
ครับ มื้อนี้มีงัวหลักพันนำพี่
หลักพันก็มี
แม่นหลักพันก็มี
เอาสำหรับคนงบน้อยครับซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมวันนี้จัดชุดใหญ่ครับพี่น้องมี ผูรอมีชุดงัวสาวแล้วก็ชุดแม่ท้องแม่ลูกอนาคตพ่อพันธุ์แล้วก็ พ่อพันธุ์เลย
ครับพ่อพันธุ์
รับประกันผสมอีก2ตัว พี่น้องชมให้จบคลิปนะครับมีหลักพันก็มี เอาบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวไปชมตัวแรกแหกหมานครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชุดแรกนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุด หนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
พี่น้องวันนี้มีหลายตัวนะครับพี่น้องชมให้จบคลิปนะครับผม ขอเป็นตัวแรกพี่น้องสะดุดตา
ครับ
สีแดงแบบแดงจนไหม้เลยครับตัวนี้
แดงจนใหม่เลยพี่
ลูกพ่ออะไรครับ
นี่ลูกเพชรแดงครับพี่
พริกแดง
ครับ
สมซื้อเลยพี่น้องไข่ดำเต็มใบสีแดงเม็ดมะขามนะครับอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ 7 เดือนครับผม
7 เดือน
สูง130
สูง 130เอกสารใบหลอดมีครบ
ครับ ครับผม
พี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตกระดูกไง บ้ององศาได้ครับปลายลึงดำ
หนาครับ
ทั้งหนาทั้งแดงพี่น้องสูง130เนาะ
ครับ
สีสองฝั่งเหมือนกันปะ
เหมือนกันเลยพี่
เดี๋ยวจะไล่ให้พี่น้องดูนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ดูฝั่งนี้ก่อน ครับ นี่ครับพี่น้องเบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่น รับประกันเม็ดสีนี่สุดยอดครับ
หนาก็ย่นๆคือพอครับ
หน้าย่นๆนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวไล่ฟังหน้าไหนพี่น้องเบื้องครับผม
แล้ว
พี่น้อง สีสองฝั่งเหมือนกันครับไม่มีจุดมีด่างครับพี่น้องสีแดงเม็ดมะขาม รอๆลูกปีศาจแดงเนาะตัวนี้เนาะ
พริกแดงครับ
ลูกพริกแดงครับพี่น้อง สูง130ราคาเปิดไว้อยู่ที่
26,000ครับพี่
26,000 บาทพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์อ่ะ นี่สีแดงเข้มเม็ดมะขามเลยแข้งขาเล็บดี แข้งขากระดูกใหญ่ ไข่ดำเต็มใบครับองศาได้แล้วก็ปลายลึงดำรับประกันเม็ดสีครับใครอยากได้เป็นอนาคตพ่อพันธุ์คุมสีครับ 26,000 บาทนะครับเป็นราคาร้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานนะครับเบื้องต้นก็คือส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทย ชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปเป็นหนุ่มหล่อตัวที่สองครับแดงๆหนองต่างๆตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
CY 074ครับพี่
CY 0.4 มีใบมีหลอดด้วยครับพี่น้อง
มีครับมี
อันนี้คือเป็นทายาทของ CY 096อีกทีหนึ่งเนาะเพิ่นเป็นลูกของ
ครับ
CY 096แต่ว่าพ่อเพิ่นเป็น CY 074เอกสารใบหลอดครบ อายุได้เท่าไหร่แล้วครับเพิ่นนี่
ตัวนี้6 เดือนครับพี่
อันนี้6 เดือน
ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์ครับรอๆเลยครับแข้งขาใหญ่ยาว เม็ดสีดี สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับ
120แล้วพี่
สูงประมาณ120เนาะโอ้โคตรหางใหญ่ครับโคตรหางใหญ่
ครับ
เนาะเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น ครับสีสองฝั่ง อ่ะพี่ดอกเหมือนกัน
คือกันเลย ครับ
ไม่มีจุดมีด่างครับลูกของ CY 074ครับ ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม หลักหมื่น
11,700พี่
เท่าไหร่วะ
17,500โอ้แม่น
11,700หรือเท่าไหร่
17,500
ก็กัน 11,700 สิเอาก่อน 17,500 เนาะอันนี้ก็ราคาที่ว่าบ่แรงครับพี่น้อง
ครับ
17,500 เป็นราคาร้องแล้วก็ต่อรองได้พี่น้องโอ้ดิหนาเพิ่นโอ้เด็ดเด็ดพี่น้องเอาไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์พอคุ้มฝูงครับพี่น้องเลี้ยงอนาคตพ่อพันธุ์ต้อง ขุนตะน้อยแบบนี้เนาะ
แมนครับพี่
มันจึงจับได้ใบง่ายพี่น้องหนังย่นๆรับประกันเม็ดสีเลย 17,500 บาทเป็นราคาร้องนะครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทย ชุดต่อไปเอาอยู่ใกล้กันนี่ปะ
ครับ
เอาตัวนี้เนาะ
เอาตัวนั้นเลยพี่
นี่กำลังยืนงามพี่น้องอันนี้กับนุ่มรอคือกัน ตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
ตัวนี้ลูกฮิวโก้ครับพี่
ฮิวโก้ HP 006อายุได้
8 เดือนครับ
8 เดือนพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอาไว้เป็นคุ้มฝูงเนาะ
ครับ
สูง 130บวกๆเนาะ
ครับ แมนครับพี่
พี่น้องสีสองฝั่งเหมือนกันปะครับ
แมนครับเหมือนกันเลย
สีสองฝั่งเหมือนกันพี่น้องดูเนื้อหนังต้นโตเพิ่น ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
15,000พ่อพี่
โอ้นี่ 15,000 พี่น้องเอาตัวนี้
ครับ
17,000 มันได้คนละอย่างเนาะตัวนี้ได้สีครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ก็ได้ใหญ่เลย
ครับ แมนครับ
15,000ยังต่อได้อีกบ่
ต่ออะไรนิดน้อยครับผม
ต่อได้นิดหน่อยห้องพันบ่หลายพี่น้องส่งฟรีบ่นี่ราคานี่ ส่งฟรียักโล
คือเก่าครับ
ทั่วอีสานเลย
ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ 15,000พี่น้องดู ไปสนใจสีสองฝั่งเหมือนกัน ไม่มีจุดมีด่างเลย สูงนี่130บวกๆอ่ะครับไปสนใจอนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง 15,000 บาทตัวต่อไปอยู่ใกล้ๆกัน
ครับอันนี้ก็งูผูครับนี่ตัวนี้
อันนี้ผู้ล้อผู้น้อยเนาะ
ครับผูน้อย
เอาไปคุ้นก็ได้
ครับ
พ่อพันธุ์ก็ได้ลูกไผ่ครับตัวนี้
บ่รู้ไหมพี่
ตัวนี้บ่มีใบ
ครับบ่มีใบ
ตัวนี้ไม่มีใบนะพี่น้องดูเนื้อหนังตนโตเอาแต่ว่าแขนดี
แขนอันตัน
<laughs> ขาใหญ่ดีหนาล้อพร้อมติดโบสครับพี่น้องนี่ สูงก็จะร้อยประมาณร้อย เท่าไรดีตัวนี้
ครับประมาณนั้นแหละพี่
15ประมาณ 115นะครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
เอาไปดี 12,000
12,000 บาท
ครับ
ต่อได้ปะ
ได้ครับ
ต่อได้ส่งฟรีได้พี่น้องเอา 12,000 บาท อันนี้คือราคาร้องครับปู่รออนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้ครับนี่ราคานี้ยังต่อรองแถมส่งฟรีได้นะครับ พี่น้องราคาส่งกันหลายพันแล้วครับพี่น้อง ชุดต่อไป ตัวต่อไปนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออันนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
แม่นครับ รับประกัน
รับประกันบ่
แม่นครับ
รับประกันผสมพี่น้อง ไม่ผสมยินดีคืนเงิน ตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
KF72 ครับพี่
KF72 ไอ้สีประดูเนาะ
แม่นครับ
เม็ดสีพี่น้องแดงเม็ดมะขามเลย เพิ่นอายุได้เท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
2 ปีครับพี่
2 ปี
ครับ
ประกันผสมเนาะ
แม่นครับอู้คือแข้ง
สูงร้อยเท่าไหร่
150ครับผม
สูง150 อ่ะพี่น้องสีสองฝั่งเหมือนกันไหม
ครับ ครับ
สีสองฝั่งเหมือนกันนะพี่น้อง
แดงคัก
ไม่มีจุดมีด่างก็คือรับประกันเลยเม็ดสีตัวนี้ไข่ดำเต็มใบพี่น้องเสมอบ้องใดองศาใดประกันผสมใครอยากได้เป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงครับ
แม่นครับ
เบิ้งแข้งขาเล็บดี ประกันตำหนินะครับ พี่น้องดูไข่ครับโอ้ยดำเต็มเลยครับพี่น้องดำเต็มใบเลย สีสองฝั่งเหมือนกันไม่มีจุดมีด่าง
เหมือนกัน ครับ
ฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับพี่น้อง เอาราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไป39,500ครับแต่บัดนี้มีลูกค้าอยู่
โอ้
เลยบ่ครับ
จะเข้ามาเบิ่ง
เพิ่นมัดจำไว้
ติดต่อมาทางเทางอนี่แหละพี่น้อง
ครับ เลยถ่ายให้เบิ่ง
เพิ่นว่า ไม่ต้องดูเลย ไว้ใจเทาเงาะเพิ่นว่า
ครับ แม่นเลยถ่ายให้เบิ่งครับ
ติดเลยพี่น้องในก็เลยถือโอกาสทายให้
เลยถ่ายให้เบิ่งครับนี่ ครับ
ลูกค้าเลยดูเลยนะครับเนาะตัวนี้ 39,000ให้ดูว่าสีเขาเป็นยังไงครับสูงประมาณ150รับประกันผสม
ครับ
สำคัญคือรับประกันผสมนี่แหละ
ครับเก่งแค่ครับบอก
ครับเก่งแห้งเลย
หืนต้นนี้หืนดีๆครับครับหืนหืน
คือเจ้าของบ่
<laughs> หืนดีๆพี่
เจ้าของนี่บ่ฮืนนะพี่น้อง 39,500 ครับ ราคานี้ครับ ชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปพี่น้องเป็นหนุ่มหล่อพ่อพันธุ์ครับรับประกันผสมครับพี่น้องเป็นสายทอลโบ๊ทครับใครที่กำลังตามหาสายนี้อยู่ครับเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูงครับ ตัวนี้เป็นลูกพ่ออะไรครับ
CY160ครับผม
เป็นลูกของ CY 160นะครับพี่น้อง อายุ
งัวเจ้าของเองตัวนี้
อันนี้ว่าเจ้าของพี่น้องรับประกันผสมเลยคือเลี้ยงตอนตั้งแต่น้อยๆเลยเนาะ
ครับ แม่ครับ
ตั้งแต่น้อยซื้อมาแพง
บอครับออกอยู่คอกเจ้าของเลย
อ๋อออกยุคคอกเลยพี่น้องอันนี้คือรับประกันเป็นวัวลูกคอกครับขายวัวลูกคอกเลยตัวนี้รับประกันผสมไม่ผสมยินดีคืนเงินคืนวัวกันพี่น้องไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ครับงัวคอกเลย แม่น
อายุเพิ่นได้เท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
4 ปีครับผม 4 ปีครับ
4 ปีเนาะอ้าวกำลังคึกครับพี่น้อง ปันเลือดร้อยเนาะ
แม่นครับ
ใหญ่แห้งพี่น้อง4 ปีลูก CY 160สีเทาโบ๊ทนะครับ แสดงว่าแม่เพิ่นเป็นสีเทาโบ๊ทเนาะ
แม่นครับแม่สายเท่าครับ
แม่เป็นสายเทาโบ๊ทครับพี่น้อง พอเป็นลูกของพอเป็น CY นะครับ CY 160สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับ สูงร้อยเท่าไหร่ครับ ตัวนี้
อู้158พุ่นหรอกผมว่า
เกือบเบียดไป160เลยเนาะ
ครับครับสูง
หน่ารอพี่น้องเอาอันนี้คือรับประกันผสมนะครับ พี่น้องดูเตรียมโตเพิ่นแต่ว่าใหญ่แห้งนะครับ พี่น้องรับประกันความใหญ่ความยาว นี่ไผมักสีแบบนี้ครับหาอยู่ครับรับประกันผสม ราคาเปิดไว้หลายปานใด
ก็55,000พี่
55,000
ครับ
ต้นเนื้อก็สิเบียดละ
เบียดเรา
<laughs> มันตัวใหญ่พี่น้อง
ครับ
ขายเป็นราคาเบียดเนื้อ
ครับ
แต่ว่าก็ต่อรองได้เนาะ
แม่นครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องแต่ที่สำคัญคือรับประกันตำหนิรับประกันผสมไม่ผสมยินดีคืนเงินพี่น้องเบิ่งใหญ่ รถกระบะนี่สิบ่ล้นหมุนติดตัวนี้
หล่นเลยล่ะพี่
มันใหญ่แห้งครับพี่น้องใหญ่แห้งอีหลีรับประกันเลยความใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ผสมยินดีคืนเงินคืนวัวครับผมชุดต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดแม่ลูกจ่ายลูกเทพๆครับ วันนี้มีอยู่2โคมเนาะ
ครับแม่ลูกมีสองโคม
วันนี้มีหามาได้พี่น้องแม่ลูกมี2โคม เอาโคมที่หนึ่งครับเป็นแม่ลูก ลูกผู้ลูกแม่แล้วนี่
แม่พี่
ลูกแม่พี่น้องเด็ด
สุดยอดแห่งงวดตัวนี้ใจลูก
โบดดีเนาะ เป็นแม่ลูกลูกสาว
เพิ่งอายุ3 เดือนเองพี่ลูกมัน
3 เดือน
ครับ
ลูกสาวพ่อใดนี่
อันนั้นนะพี่
ลูกสาวพ่อใด
ตัวนี้ลูกไผ่7 779ครับ
อเมริกา779พี่น้องเบื้องนอกตั้งว่าเป็นง้อผูครับ
หนาแห้ง
เลี่ยมโต หนังหนาดีครับสีครับติดโบสดี
ครับ
เป็นลูกอเมริกา779เอกสารใบหลอดมีครบเนาะ
ครับ
พี่น้องเดี๋ยวขอชมความงามของลูกครับอันนี้คือว่า3 เดือนได้พี่น้องเมืองเนื้อหนังต้นโตเพิ่น สีสองฝั่งเหมือนกัน สูงสิบ่115บวกบวกแล้วครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะดูครับอ่ะเดี๋ยวไล่ไปหาแม่ก่อน เกิดจากแม่เพิ่นยืนอยู่ตรงนั้นเนาะ
ครับนี่ครับแม่เพิ่น
พี่น้องดูแม่ลูกครับ นี่แม่มันตัวนี้นะครับพี่น้องแม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่สูง145ครับพี่
แม่สูง145เป็นแม่ลูกลูกสาวอเมริกา779เอกสารใบหลอดมีครบ
ครับ
แม่สูงร้อย เท่าไหร่ครับตัวนี้
145ครับพี่
แม่สูง145เนาะอ่ะเป็นลูกตัวที่
ลูกแรกนะครับ
อันนี้เป็นลูกแรกเลยเนาะ
ครับลูกแรกครับผม
แม่สดลูกสวยลูกสาวอเมริกา779ตัวนี้แอดเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิด35,000ครับพี่
35,000 บาท
ครับ
อันนี้คือราคาร้องเนาะ
ครับ
ราคาร้องแล้วก็ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ผมว่าแต่เลี้ยงไปอีกปีหนึ่งลูกก็ขึ้นทุนแล้วผมว่า
ลูกก็ขึ้นทุนเนาะพี่น้องมึงเอาสื่อเอาอนาคตลูกครับพี่น้อง
ลูกมันงามไหมพี่
แม่แบบเนี้ย เป็นตะเก็บครับที่ให้ลูกงามแบบนี้ครับ
นี่ครับเบิ้งลูก
ทั้งน้ำนมดีทั้งใจลูกเก่ง
หนาตึกเลยครับพี่เบิ้งอ่ะ
35,000เป็นราคาห้องนะครับพี่น้องเป็นราคาห้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
โนก็ต้องง้อผู
ราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทยเนาะ
ครับ
วันนี้มีอยู่2คู่นะครับ เอาคู่ต่อไปสลับผู้งบปลาไหลครับพี่น้องแต่ว่าก็ให้ลูกเทพเพื่อน
ครับ
ตัวนี้ลูกเทพได้พี่น้องเป็นแม่เขาน้อยๆครับ แม่อ่างๆเอาอะไรลูกมาให้พี่น้องเบิ้งลูกไหม เป็นลูกสาวเนาะแขนดีครับแต่
ครับลูกสาว
จักเดือนแล้วครับ ลูกสาว
3 เดือนครับผม
ลูกสาว3 เดือนพี่น้อง เป็นงัวที่คล้ายๆงัวดูกหมูเนาะลูกมันเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องลูกสาว3 เดือน แม่สูงประมาณ100
ไอ้ต้นนั้นแม่ผสมอะไรพี่
อ๋อแม่ตัวไอ้โคมแรกเนาะ
ครับผสมมาหมู่บ้านนี่
อ๋อผสมพอพันธุ์อยู่นี่เลย
อะไรนะครับ
ผสมพอพันธุ์อยู่นี่เลย
ครับ
อ่ะพอพันธุ์ที่ทายไปเมื่อกี้พี่น้องผสมพอพันธุ์อยู่นี่ซื้อ2ลุ้น3นะครับ ส่วนนี่กับที่เด็ดครับพี่น้องเมืองลูกสาว
อัน นี้ก็ผสมเหมือนกันครับนี่
นี่ก็ผสมแล้ว
ครับนี่น้ำเหมือกอันนี้อยู่ครับ
ผสมอยู่นี่คือกัน
ครับ
อ่ะพี่น้องเป็นสัตว์อยู่นี่ก็จัดการเลยแต่ว่าลูกเป็นเก่งแห้งนะครับ พี่น้อง3 เดือนแดงๆทั้งแม่ทั้งลูก เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่สองครับพี่
ลูกตัวที่สองเนาะอ่ะสำหรับผู้งบมาหลาย แอดว่าจะจัดราคาเบาๆ ราคาไหนครับ
เอา 19,500
หลักหมื่นครับพี่น้อง19,500 บาท กับแม่ลูก ผมอยากให้พี่น้องเบิ้งถ่ายลูกครับพี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง เอาสีไม่มีจุดมีด่างเลย19,500เฉลี่ยแล้วบ่ถึงตัวละหมื่นนะครับ ต่อได้ปะ
นิดหน่อยครับผม
ต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องต่อได้สำคัญคือการส่งฟรีนี่แหละครับพี่น้องมันบ่ได้มีการบวกเพิ่มเลย ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ 19,500หนาๆพี่น้องแต่ลูกก็คุ้ม
ลูกหนาตึก ครับ
เลี้ยงสิ้นปีก็ได้
สองโคมนี่บ่ผิดหวังเลยครับผมว่า
อันนี้19,500 นะครับ
ครับ
โคมนั้นก็คือ 35,000 บาท ซื้อ2ลุ้น3ทั้งซื้อ4ลุ้น6เนาะ
แม่นครับ
เป็นราคาที่ต่อรองยกคู่ราคาพิเศษได้เลยครับ 19,500 บาท ชุดต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดวัวสาวครับ วันนี้มีหลายตัวหลายราคา ราคาหลักพันก็มี
ครับหลักพันก็มีมื้อนี้
หลักพันก็มีครับพี่น้องสำหรับคนงบน้อยครับ ซื้อเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์พี่น้องจำเบอร์เนาะ เอาเบอร์1แล้วกัน เบอร์1เอาสีแดงๆครับ
ครับ
ไปหางัวแม่สาวสีแดงๆตัวนี้ลูกพ่อไดครับ
อันนี้บ่รู้ไหมครับพี่
บ่มีใบเนาะ
ครับ
บ่มีใบเขาก็จะบอกบ่มีใบพี่น้องอายุเพิ่นเต็มประมาณเท่าไหร่ครับ
8 เดือน 9 เดือนครับผม
ประมาณ 8-9 เดือน
สูง135บวกครับผม
สูง 135 130บวก
โอ้ประมาณ130บวก ครับ
แต่รับประกันสีเนาะ
ครับแดงครับ
สีแดงไม่มีจุดมีด่างรู้ให้แล้วครับสองฝั่งเลยนะครับพี่น้อง ราคาเบอร์1ราคาเท่าไหร่ครับ
16,000
เอา16,000พ่อ
ครับ16,000พ่อ
พี่น้องคนงบน้อยก็เงินหมื่นกว่าก็ได้แม่งัวแม่สาว
ครับ แดงเบิดพี่
แดงทุกส่วนเลย
ไต่ทงไต่ทองนี่แดงเบิด
พี่น้องแข้งขายาวดี 16,000ต่อได้ป่ะปะนี่
ส่งก็งามนำ ได้ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีพร้อม
ต่อได้เบิด
พี่น้องสุดคุ้มเลย16,000 บาท ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ตัวต่อไปเบอร์ 2เบอร์2อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องนี่เลี่ยมตัวนี้ดีดิ
ครับ
ตัวนี้เฮ็ดเขาแล้วปะ ตัวนี้ทำเขาเรียบร้อยเนาะ
ครับนาเทศเขาแล้วครับพี่
พี่น้องเป็นสาวบรามันเลย ขอบหูดำพี่น้องติดโบสดี น่าจะมีเลือดสูงเนาะตัวนี้เนาะน่าจะทับหลอดมา
ครับ
มีใบป่ะตัวนี้
ตัวนี้ผมมีนะพี่
มีใบเบิ้งเนื้อหนังตนโตเอาพี่น้องเป็นสาวสวยเลย
ครับ ครับ
สูงไล่เลียกันนะครับพี่น้องสองตัวนี้กับ430บวกบวกกับกระบากับได้กระดูกแข้งขาไง ราคาไหนครับเบอร์2
เอา16,000
ราคาเดียวกันเลย
ครับ
เอาพี่น้องได้2ตัวเลยตัวนี้ 16,000 ตัวนี้ 16,000 ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทย
ครับ ครับ
รับประกันว่าสูง130บวก
แม่นครับผม
ครับ นี่พี่น้องเบิ้งเครื่องเพจดำนะครับติดโบสนะครับ นี่ครับ นี่ แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับสีสองฝั่งเหมือนกันตัวต่อไปตัวที่3สายเท่าเนาะ
ครับสายเท่าโบส
นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันเป็นสายเท่าแต่ว่าหนังหนาดี แต่ว่าตัวนี้ได้เรื่องหนาเนาะ
ครับ
โอ้หนังหย่นหนังยุ่ยเลยครับพี่น้อง ตัวนี้เห็ดเขาไหมครับนี่ บ่ต้องเห็ดเขาเนาะ
นั่งครับเดี๋ยวผมไล่ก่อนแป๊บนึงเด้อ
ครับ ครับผมเดี๋ยวจัด แป๊บหนึ่งครับ พี่น้องตัวนี้เป็นสาวสายเท่าครับเอามีสีแดงสี ข้าวเม็ดข้าวเปลือกแล้วก็สีเทา
ครับ
ความสูงไล่เลี่ยกันนะครับประมาณ130บวกลบแล้วกันแต่ว่าตัวนี้ได้ความหนานะครับหนังหนาย่นๆเลย
แม่นครับ
เบอร์3ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 14,000 ครับผม
เอาถูกๆเลย
ครับ
14,000 บาทเป็นราคาร้อง
ครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ฟองงามเลยพี่ฟองงามเลยงวดตัวนี้
มันเลี่ยมตัวดีเนาะ
ครับ
ตัวนี้เลี่ยมตัวดีครับ สำคัญคือความหนาครับหนังหนาดี
เจิดดี
สวยๆยืนงามเหมาะเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ 14,000 บาท
ครับ
ตัวต่อไปตัวที่4ตัวนี้ก็เป็นวัวสาวนะครับพี่น้องวัวสาวแดงโบ๊ทครับตัวนี้ก็ได้ กระดูกพันธุกรรมดีครับเนื้อหนังต้นโตกระดูกใหญ่ อายุไล่เลี่ยกันเบิดเหรอที่นี่เนาะ
ครับครับ
ประมาณ8 เดือน 9 เดือน สูงกับไล่เลี่ยกันนะครับประมาณ130นะครับประมาณ130เบอร์4ราคาไหนครับ
เอา 9,000 ครับหมอนเอาเลย
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ครับ 9,000 หมอนเอา
มองเอาเลยได้ไหมน้องเป็นราคาขายเลย
บอลด <laughs> บอลดเลยพี่รับเอง
เป็นราคาหนาคอกเนาะเป็นราคารับเองหน้าคอกราคายังไม่รวมส่งนะครับ
ครับ
9,000 บาทนะครับเป็นงัวสาวงัวตัวเมียนะครับพี่น้อง สวยๆตำหนิไม่มีเนาะ
บ่มีครับผม
มันขายถูกๆมีตำหนิเด้อพี่น้องในนี้คือรับประกันตำหนิครับ พี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ๆนี่แหละเท่ากับเพื่อนนี่แหละครับ
ครับ
9,000 บาทนะครับ
9,000 บาท
แต่ถ้าพี่น้องเอาไปก็ไปส่งฟรีร่วมกับตัวอื่นเนาะ
ถ้าว่าขายออกนี่ครับผมจะไปสอยดาว
อ๋อเอาไปสอยดาวทำบุญน้ำเพิ่นเนาะ
ครับ แมนครับ
พี่น้องก็คือ เพิ่นตั้งใจว่าจะไปสอยดาวพี่น้องตัวนี้แต่ว่าถ้ามีคนแบ่งก็แบ่งให้ครับ
ครับ
9,000 บาทครับตัวนี้เป็นแม่สาว ตัวต่อไป ตัวที่ 5โอ้ตัวนี้ก็เป็นตาฮักดีแท้
ครับ
หมูเด้งเนาะตัวนี้เนาะ โลดมั้งครับตัวนี้
โลดธรรมชาติได้พี่ครับโลดธรรมชาติ
อ๋อเป็นสาวน้อยสาวน้อยครับพี่น้อง โล้นธรรมชาติสวยๆเลี่ยมโตดี น่าจะเกิดจากทับหลอดเนาะตัวนี้เนาะ
ครับทับหลอดแหละครับนี่
แต่ว่าบ่มีใบ สีสองฝั่งเหมือนกัน
ครับเหมือนกันเลย
อายุได้จักเดือนแล้ว
อาจจะหาเดือนนะผมว่า
ประมาณ5 เดือนสำหรับผู้งบบ่หลายพี่น้องเอาซื้อเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ราคาไหน
ครับ
โลดธรรมชาติ
12,000ครับผม
12,000 บาทพี่น้องเอาสำหรับคนที่อยากได้เป็น
ครับ พอตัวนี้สายเหลือดมันดีนะครับ
แม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องเอาเลี้ยงโตงามละ
สายเหลือดดีนะ
สำคัญคือมันโหล่นธรรมชาติเนาะ ครับพี่น้องโหล่นธรรมชาติเลยโหล่นแต่กำเนิดครับพี่น้อง 12,000 บาท ก็เป็นราคารองเนาะ
ครับ
เป็นราคาร้องแล้วก็ต่อรองได้คือเก่าล่ะครับ ตัวต่อไปตัวที่ 6อ่ะตัวนี้ใส่ใหญ่เลย
ครับ ใส่ไง
สูง130กว่า
35ครับผม
35เลย
ครับ
อ่ะเป็นแม่แดงโบ๊ทนะครับนี่อายุก็สิหลายกว่ามูเนาะ
ครับ
ปีเนาะ
พี่ครับพี่
ตัวนี้ราคาไหนครับ
เอา13,000เลยพี่ผมเอาเลย
พี่น้องอันนี้12,000อันนี้13,000พี่น้องสองตัว20,000กว่า
ครับ
อันนี้คือมองเอาเลยนะครับพี่น้องเป็นราคาขายเลย13,000ตัวใหญ่แล้ว
ครับมันเอาแล้วครับ
ครับเอาไปคุ้นก็ได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็ได้อันนี้คือราคายังไม่รวมส่งนะครับสำหรับตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ รับประกันตำหนิ ตัวต่อไปครับอันนี้ที่เด็ดของสายเท่าโบสครับ
สายเท้าโบส
ไปหาสายเท่าโบส เนื้อหนังหนาๆแบบนี้ครับพี่น้องโอ้หนาแห้งครับพี่น้องตัวนี้หนา เลี่ยมตัวดีครับหนังหนาดี
ครับ
โอ้ทั้งหนาทั้งใหญ่พี่น้อง
เลี้ยงอีบ่
สูงร้อยมันเป็น140บนตี
ครับเลี้ยงอีบ่โดนก็ได้ผสมแล้วพี่
อีว่าโดนได้ผสมเนาะ
ครับแมน
อายุก็10 ปีกว่าแล้ว
แมนครับ
ราคาไดครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้
17,000ครับผม
อันนี้17,000ก็คือวัวสาวใกล้จะผสมสายเทาโบ๊ทนะครับพี่น้องดู
ราคาเนื้อก็เกินผมว่ะ
เบียดเบียดเนื้อเนาะราคามันแต่ว่าเฮาก็ได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวดีตัวสวย
ครับ
17,000 บาท
ครับ
เป็นราคาขายเลยบ่ หรือต่อได้อีก
ตอนนี้น้อยพี่
ต่อได้นิดหน่อยครับพี่น้องแต่ก็ส่งฟรีได้ครับนี่พี่น้องไม่ต้องบวกเพิ่มนะครับ
ครับต่อได้บ่หลาย
นี่ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
แมน
ไม่ต้องมัดจำพี่น้องสุดยอดนะพี่น้อง
แมนครับ มีมัดจำคือภาคเหนือภาคใต้ครับผม
อ๋อถ้ามัดจำคือภาคเหนือภาคใต้แค่นั้นนะครับ
แล้วก็อีที่ว่าไอ้ให้เลี้ยงไว้ครับประมาณนั้น
อ๋อแล้วก็ที่จะให้เลี้ยงไว้เลี้ยงรองอย่างนี้เนาะ
อ่ ต้องมัดจำกับแบบนั้น
ครับแต่ว่าถ้าสั่งวันนี้ ซื้อเลยพรุ่งนี้ไปส่งหรือวันนี้ไปส่งไม่ต้องมัดจำกี่บาทพี่น้องวัวถึงคอกค่อยจ่ายเงินสุดยอดการรับประกันเลยครับ
บ่ต้องครับ แมน ครับ
17,000 บาทครับชุดนี้ครับผม ชุดต่อไปครับเอาวัวทองก่อนนะครับเนาะ
ครับแม่ทองวันครับพี่
เอาเบอร์หนึ่ง
ครับ
วันนี้จะจัดโปรราคาทุนเลย ไซส์ใหญ่ยักษ์ท้องจะเดือนแล้วตัวนี้
6 เดือนแล้วพี่
เป็นแม่ท้อง6 เดือนพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังเลี่ยมโต
สูง150
สูง150ครับเป็นแม่วัวไซส์ใหญ่ครับท้องพ่อไดครับ
ยูโก้ครับตัวนี้
ของพ่อฮิวโก้ HP 006 7 เดือน
6 เดือนครับ
6 เดือนเนาะพี่น้องเบิ้งโคนหาง สูงครับสีสองฝั่งเหมือนกันนะครับไม่มีจุดมีแป้วเลย
ใหญ่จนว่าเนาะ
ครับ ใหญ่ๆพี่น้องแข้งขากระดูกใหญ่ๆ เบิ่งเลี่ยมโตครับท้อง6 เดือนนะครับพี่น้องอันนี้คือประกันท้องประกันตำหนินะครับ วันนี้จัดโปรใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้ราคาอยู่ที่
เอา25,000พี่
ราคาขายเลยป่ะ
ครับขายเลยพี่
กันต่อได้ก็คักอีหลีแหละพี่น้องอันนี้ราคาขาดทุนเลยเนาะ
ครับ แม่นอู้ราคาเนื้อเลยไหม
ขายราคาขาดทุนเลยครับสำหรับวัวท้องตัวนี้ครับ 25,000เป็นราคาขายเลย ไม่รวมส่ง
ครับ
หรือส่งฟรีอีก พี่น้องเอาส่งไกลๆกับโทรมาสอบถามเอาเนาะ
ครับใกล้ๆกับส่งฟรีให้ครับ
ครับ ไกลๆกับส่งฟรีหรือเป็นทางผ่านกับส่งฟรีได้ใครอยากได้งัวทองเฟรมใหญ่ๆท้อง6 เดือน กับพ่อ
ฮิวโก้
ฮิวโก้ HP 006ครับ ขายราคานี้ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องนี่คือประกันตำหนิให้นะครับ ราคาเนื้อมันก็20,000ความอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
20,000เบียดเบียด20,000กว่าเลยพี่น้องราคาเนื้อมันรุ่นนี้เวียดนามนี่แลนต่ำกันเลยครับรุ่นนี้20,000ขึ้นแน่นอน อ่ะตัวต่อไปครับ อันนี้คือในราคาเนื้อนะพี่น้องราคาเนื้อเขาจะอยู่กันที่วัน20,000คำ อ่ะตัวต่อไปตัวนี้แห้งใหญ่ ตัวนี้หนาปึกเลย <laughs> เอาตัวนี้ท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ส่องกับไอ้สก้าครับผม
ท้องกับสกาเนาะ
สกา ครับ
โอ้พอพันธุ์ใหม่เนาะ
แม่นครับ
จักเดือนละครับ
อันนี้ก็หาเดือนครับพี่
ท้อง5 เดือนโอ้พี่น้องติดโบสเข้มเลย สูง150มีแน่นอนเนาะ
มีครับ
เป็นท้องตัวที่
ที่สองครับพี่
2เหมือนกันเอาหนาคือกันตัวนี้ท้องกับพอสกา5 เดือน เป็นท้องที่2บานง้อแฝดครับพี่น้อง2ตัวนี้มันคือกันตั้งแต่ นี่ครับใครอยากได้ง้อทองเต็มใหญ่ๆ2ตัว ตัวนี้ราคาไหนครับ
ตัวนี้เอา คือสำคัญพี่
ซ้ำกัน
มันเอาเลย
มองเอา
ครับ ครับ
25,000 2ตัว 50,000 50,000นี่ซื้อ2ได้4 ครับได้4หัวใจไปรุ่นเพจเอาโคมละ20,000ตัวละ25,000เป็นราคาขายนะครับอันนี้คือราคาขายเลยนะครับ
แมน แมนครับ
พี่น้องเมืองตัวละ25,000พี่น้อง
ไงให้ได้ครับ
ราคาเนื้อมันก็20,000ขามพี่น้องราคาเนื้อนะฮะอันนี้คือกรณีไม่ท้องครับอันนี้คือท้องแล้วครับแต่ค่าตรวจกันหลายบาทแล้วพี่น้อง
ครับ แมนครับ
เอาซื้อไปล่อรุ่นเพจเอา ราคานี้เป็นราคาขายเลยถ้าไม่ไกลส่งฟรีได้นะครับพี่น้องใครชอบวัวท้องไซส์ใหญ่ๆนะครับ ชุดต่อไป เป็นแม่ผสมเนาะ
ครับตัวนี้
ตัวนี้เคยมีลูกมาแล้ว 1ตัว
ครับ แมนครับ
เป็นวัวงามพี่น้องสวยๆเลยทำเขาเรียบร้อยครับ รูปร่างสูงใหญ่นะพี่น้องสูงใหญ่150บวกๆเลย ผสมพอได้ครับตัวนี้
พริกแดงครับพี่
ผสมพริกแดงไว้ให้เรียบร้อย
ครับ ลูกงามงามครับ
ตัวเนี้ย
เขาเอาหลวนไปผมรับแม่มา
อ๋ออันนี้คือขายลูกไปพี่น้องเอาอยาก ไปอยากเห็นตัวจริงก็โทรมาสอบถามเอา
ครับ
สูง150บวกเนาะ
ครับ
ผสมได้โดนไป
เดี๋ยว20 กว่ามือครับผม
ได้ 20กว่ามือครับเอกสารใบหลอดมีครบนะครับตัวนี้ผสมพริกแดงไว้
ครับ
ครับสวยๆเลย ไซส์ใหญ่ยักษ์ครับตำหนิไม่มี
ถ้าอ้วนนี่คักแห้งงวดตัวนี้
คุ้นก็ได้นะพี่น้องตัวนี้ ราคาอะไรครับง่ายๆแบบนี้
เอา 19,000ครับพี่
หลักหมื่น 19,000 บาท ต่อได้บ่
ได้ครับ
ต่อได้อีก
ครับ
ส่งฟรีพร้อม
ครับ
พี่น้องอันนี้คือถูกกว่าราคาเนื้อพี่น้องราคางัวตะกี้ก็เป็น พี่ว่า อดีตเงินแสนนะตัวนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นงัวงามพี่น้องงัวงามสายพัฒนาเลย19,000
ครับ
บาท ตอนมันถูกพี่น้องซื้อแม่บอกแม่พันธุ์แบบเนี้ยเก็บไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องนี่เพิ่นพัฒนามาให้แล้วมันขาดต้นน้ำเลี้ยงแค่นั้นเนาะ
แม่นครับ
ซึ่งมันเพิ่งแยกลูกไปครับสูง150บวกเลย
ครับ
19,000 บาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทย ตัวต่อไปอ่ะสีควันบุรีอ่ะสีเทาๆครับพี่น้อง ตัวนี้ผสมไหมครับ
ยังครับยัง
ตัวนี้เป็นตีแบบทองว่างแล้วกันเนาะเป็นแม่โค้งอ่ะ
ครับ อันนี้ก็แยกลูกเพื่อน
สำหรับผู้ใดอยากได้เอาไปคุ้นก็ได้สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
150ครับผม
สูง 150บวกลบ เคยมีลูกมาจากโต
2ครับ
เคยมีลูกมาแล้ว2ตัวเอาไปคุ้นก็ได้เป็นแม่พันธุ์ก็ได้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่
14,000ครับพี่
14,000 บาท ส่งฟรีป่ะนี่
อะไรครับ
ส่งฟรีป่ะนี่
ตัวนี้ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 โลก็พอเนาะ แต่เป็นส่งฟรีไกลๆตักค่าน้ำมันกับ 4,000 5,000 แล้วพี่น้องเอา 14,000 บาทราคานี้ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับแต่ส่งได้ทั่วไทย สำหรับคนใดที่อยากได้ไปคุ้นหรือเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับมันนี้มีหลายชุดนะครับพี่น้อง มีหนุ่มรอสาวสวยมีแม่ลูกแม่ทองมีพอพันธุ์ครับพี่น้องไปสนใจโทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องพิกัดกับบ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เอาสุดท้ายฝากเบอร์อีกรอบนะครับผม
เบอร์ 0612281695 ครับพี่
ครับผม
ID ไลน์กับเบอร์นี้เลยครับ
ครับ Facebook อะ
เฟซกับแอดธวัชชัย
แอดธวัชชัยเนาะหรือเข้ามาชมในของในฟาร์มเลยเนาะ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้จะโชว์มาถึงก็ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ